นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวังราชาสีโหมหานาทางสีหนาทากังสีหานาเมสิรเตเชนะนามะราชาสีโหอิทิลิปพุทธังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปธรรมังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปสังกังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังเอวังราชาสีโหมหานาทังเสียนาทากังสีหานาเมสิรเตเชนานามะราชาสีโหอิทิลิปพุทธังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปธรรมังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปสังกังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังเอวังราชาสีโหมหานาทังเสียนาทากังสีหานาเมสิรเตเชนะนามะราชาสีโหอิทิลิปพุทธังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปธรรมังลักษาสลภัสตัวปาลาทายังอิทิลิปสังฆังลักษาสลภัสตัวปาลาทายัง สาธุสาธุสาธุ